สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มที่สายสุนี จ๊ะนะก็โชว์ฟอร์มสมราคา มือหนึ่งของโลกนะครับคว้าเหรียญทองในฟันดาบวีลแชร์ชิงแชมป์โลกเวิลด์คัพประเภทเอเป้ที่อินโดนีเซียครับ การแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบชิงแชมป์โลกเวิลด์คัพรายการพาราเฟนชิ่งที่เมืองโซโลประเทศอินโดนีเซียนะครับสนามที่สี่ในปีนี้ประเภทเอเป้บุคคลหญิงคลาส บี รอบชิงชนะเลิศสายสุนี จ๊ะนะมือหนึ่งของโลกเจ้าของแชมป์โลกเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า เมื่อต้นเดือนกันยายนพบกับโชอุนเฮจากเกาหลีใต้ แม้ว่านักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบเกาหลีใต้ออกนำไปก่อน หกต่อสาม คะแนนครับแต่ว่าแววสายสุนีแทงได้แม่นยำเฉียบคมทำคะแนนพลิกขึ้นนำและเอาชนะไป สิบห้าต่อเก้า คะแนนครับคว้าแชมป์เวิลด์คัพถือว่าเป็นความสำเร็จต่อเนื่องครับหลังจากก่อนหน้านี้สายสุนี จ๊ะนะซึ่งมีนันทาจันทสุวรรณศิลป์เป็นผู้ฝึกสอนเพิ่งได้แชมป์โลกเวิลด์แชมเปี้ยนชิพเมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้แชมป์อีกหนึ่งรายการทำให้สายสุนี จ๊ะนะวัย ห้าสิบเอ็ด ปีมือหนึ่งของโลกคว้าแชมป์โลกทั้งหมดรวมหกเหรียญทองในปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบห้า ครับรวมทั้งได้ไปทั้งหมด ห้า เหรียญทองกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ในปี สองพันสี่ สองพันสิบสอง และ สองพันสี่ ซึ่งได้ สาม เหรียญทองครับ